Hey, hey. Oh, no, no, no. Her light is as loud as many ambulances as it takes to save a seven-year-old. Whoa, whoa, whoa. No, she flows through the room on a big balloon. Some say she's such a fake that her love is made of no. No, no, no. Let's have another toast to the girl almighty.
สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะฟอยก็จะมาเปิด FOYPAINAI EP ที่ 3 กันที่ St. tropez ค่ะโอ๊ยเสียงแหบ St. tropez นะคะอ่านไม่ออก St. tropez นะคะที่ฝรั่งเศสตอนใต้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เช้าๆอย่างนี้เนาะก็คือยังไม่มีนักท่องเที่ยวแหละ ก็เลิศอยู่ มาฝรั่งเศสนะคะ ต้องระวังขี้หมา สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะเปิด FOYPAINAI EP ที่ 3 กันที่ St. tropez ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะฟอยก็คือมาเที่ยวคนเดียว เช่นเคยที่ St. tropez นะคะ อ่านยังไงออกเสียงยังไง เด็กเอกฝรั่งเศสช่วยบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันค่ะในเมือง St. tropez ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามช็อปต่างๆนะคะ ทุกคนเขาจะมี security ยืน อยู่หน้าร้านเมื่อกี้ก็คือแบบว่าทักทายกับเขาไปนิดนึง ร้านจำไม่ได้ว่าร้านอะไร ก็คือแบบ สวยมาก เรานะคะก็คือเดี๋ยวเดิน เรื่อยๆอายเหมือนกันนะเนี่ย คือ ก็มีคนอะเนาะ นี่คือช็อป Dior ใช่ไหมที่ทุกคนแบบ อยากมา ตอนแรกคิดว่าโรงแรมนะคะ
Have another toast to the girl almighty. Let's pray we stay young, stay made of lightning. Am I the only, only believer? There's something happening here. There's something happening here. The only, only
นี่ขนาดจะ 11 โมงแล้วร้านยังไม่เปิดเลยนะคะ
There's something happening here. I hope you feel what I'm feeling too.
ต้องระวังขี้หมาจริงๆขี้หมาเยอะมาก
I get down, I get down, I get down on my knees. I get down on my knees for you.
เรานะคะก็เดินมาเรื่อยๆจากทางตรงนั้นนะคะที่ลงจากรถปุ๊บก็คือขอเท้าความก่อนว่าเราอะเดินมาเที่ยวในเมืองเสร็จแล้วเราก็เดินเลาะมานะคะจนถึงท่าเรือแล้วเราเนี่ยก็มาโผล่ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมีพวกร้านอาหารพวกแบบร้านขายอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะพร้อมกับวิวเรือจอดแบบนี้เลยซึ่งวันที่เราไปเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะอากาศก็จะแบบมืดๆครึ้มๆหน่อยแต่ว่าก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะทุกคนดีกว่าฝนตก ซึ่งเราเนี่ยเดินมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีร้านหนึ่งที่Emily in Paris เขามาถ่ายทำด้วยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าชื่อร้านอะไร
There's something happening here. There's something happening here. The only, only believer. There's something happening here. I hope you feel what I'm feeling too. I get down, I get down, I
ก็คือในช่วงหน้านี้นะคะหน้าหนาวเนี่ยรู้สึกว่าเรือเนี่ยจะจอดไว้ซึ่งไม่ค่อยมีใครเขาจะแบบออกไปแล่นเรือเนาะเพราะว่าน้ำมันคงเย็นมากๆอะซึ่งก็จะมีแบบพวกตลาดอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดให้แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเขาเอาพวกสัตว์อะค่ะมาให้เราป้อนนมป้อนอะไรอย่างงี้น่ารักมากเราก็ป้อนมาแล้วนะคะทุกคน
ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินไปชายหาดกันนะคะ
Kiss me hard before you go.
Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go.
ก็คือ ตอนนั่งรถเมล์มาใช่ป่ะมีคุณป้า เขาแบบเป็นแก๊งมาเที่ยวอะไรเงี้ยก็คือแบบ อืม ริมทะเลอะเนาะ สวยมาก เลิศมากค่ะ คิดว่าธงประเทศไทยตลอดเลยอะ
I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire.
ค่ะ
I feel it everywhere. Nothing scares me anymore.
สวยมากนะคะทุกคนเมืองเนี้ยแต่ก็รู้แหละว่าถ้าไม่มีรถมันก็จะเดินทางลำบากหน่อยแต่ก็คือ มันก็มีรถบัสเนาะ <gasps> ขอบคุณถังขยะนะคะไม่งั้นหน้าจอแตกไปแล้วแน่นอนคือตก วางกล้องตรงนี้ แล้วตกใจถังขยะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะคะ วิแสงตรงนี้สวยอะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง Hi it's me พระอาทิตย์มาแล้วนะคะ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนาะมันก็ เลิศ ดูสีน้ำ นั่นภูเขาหิมะ มันจะซูมมาก คนเห็นภูเขาหิมะปะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะคะ ไปดู ประภาคารไหม เขาเดินไปได้ปะเนี่ย แต่ก็มีคนเดินไปแล้วนะ โอ้ยเขาจะ แดดมาแล้ว อ้าว เราเดินเลียบ ชายฝั่งเนี้ยนะคะ ฝั่งนู้นก็สวย ฝั่งนู้นเป็นเรือ เขาจอดเรือกันนะคะ เนี่ย เห็นปะ โอ้ยตายละ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบว่า ไม่ได้สงสัยหรอก แต่อยากจะเล่าให้ฟัง ว่าตอนอยู่เมืองไทยไม่เคยไปเที่ยวคนเดียว หรือว่าทำอะไรคนเดียวอย่างนี้นะคะ แต่พอมา แบบอยู่คนเดียวไกลบ้านอย่างเงี้ย มันก็ต้องปรับตัวแล้วก็แน่นอนว่าต้องโตขึ้นนะคะ ทุกคนก็คือ แบบ <laughs> ทำอะไรหลายอย่างคนเดียว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ คือตอนแรกก็จะมีความกลัวนะว่า มันจะโอเคไหม ไปเที่ยวคนเดียวไปอะไรเงี้ย มันก็จะกลัวใช่ป่ะ หนึ่งเลยคือเรื่องภาษามาฝรั่งเศสเราพูดฝรั่งเศสไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมันจะมี ตรงเนี้ยติดตรงเนี้ยแหละ ก็คือพูดฝรั่งเศสไม่ได้ นี่ค่ะ สาวเที่ยวคนเดียว เปิดประสบการณ์ใหม่เลยนะคะ ทุกคนแบบ เปิด โหยลม อ่ะต่อลงไปเดินข้างล่างแล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่จอดรถเนี่ย ก็คือ ไม่ อ่ะพูดถึงอะไรแล้วนะ หนึ่งภาษาสองความกลัว คือเราต้องก้าวออกมาจาก safe zone ค่ะ การที่เรามาเที่ยวคนเดียวมันไม่ได้แปลว่า เฮ้ย มันจะแย่หรือว่าอะไร เราหนึ่งคือต้องเตรียม ความพร้อมในด้านของจิตใจแล้วก็ตัวเราสองแล้วเราก็ต้องหาข้อมูลทำการบ้านว่า อ่ะเรามาเมืองนี้นะ อุ้ยตายรถมา โอเค <laughs> พี่รถมา โอเค ก็คือเราต้องหาข้อมูลว่าแบบ สวย เรามาเมืองนี้ เราจะไปจุดไหนบ้าง เดินทางยังไง วิธีของกินร้านอาหารหรือว่าอะไรเราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องอันนี้ค่ะนี่ก็คือสำคัญที่สุด แล้วก็ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน เพราะว่า everything แบบ gonna be fine เชื่อได้เลยว่า มันจะได้อรรถรสไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้ามีเพื่อนก็ไปกับเพื่อนก็ได้ ถ้ามีแฟนก็ไปกับแฟนก็ได้นะคะ สรุปมันคือที่จอดรถ ฉันเดินมาทำไม ไปด้วยได้ไหมจักรยาน ของประเทศนะคะ เบลเยียมค่ะ เคยสงสัยว่า เดินมาทำไม เอ้ยแต่มันได้อยู่เออเมืองสวยๆสวยอ่ะ มีคนเดินมาปั่นจักรยานขับรถมาจอด และนี่คือ St. Tropez ค่ะ St. Tropez นี่มีเรือล่องมาด้วย เมื่อกี้เรือเบลเยียมไปนี่แล้ว นู่นออกทะเลแล้ว
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air.
ลมทะเลแรงมากแม่ บอกเลยว่าถ้าตั้งไม้ ไม้หล่นแน่นอน ตอนนี้ตัวยังจะปลิวเลยอ่ะ
Before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
ก็คือเมื่อกี้เดินมาแล้วจากตรงนู้นเป็นผู้ประสบภัยนิดหนึ่งเพราะว่า ลมแรงมากตัวจะปลิวเป็นครั้งแรกเลยไม่เคยเจอลมแรงขนาดนี้นะคะ นี่ก็เลยเดินมาแล้วเดี๋ยวเราไปชายหาดกันค่ะ
I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side.
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปชายหาดกัน
Die happy tonight.
โอ๊ยลมแรงอยู่ละ
Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above.
คนเชื่อปะเดินมาปุ๊บอะ เหม็นฉี่มาก ช็อกแป๊บอุ้ยเห็นอะไร อันนี้มัน windy อะเนาะ ไปกันต่อค่ะ เดินริม เหม็น ลี่ชูรูชี วันนั้นอะที่มาใช่ไหมมาไปแล้ว2 รอบ แต่ไม่ได้อัดคลิป แต่วันนั้นที่มาคือเดินริมชายหาดแบบนี้แหละแล้วก็เห็นเหมือนเป็นปะการังแต่น้ำมันนิ่งมากวันนั้นวันนี้ลมแรงมากเห็นเป็นปะการังนะคะทุกคนก็คือ อุ้ยน้ำเยอะอะ เป็นปะการังสีแดงเกาะที่โขดหินแต่วันนี้ไม่มีละ ทุกคนเมื่อกี้ น้ำตีขึ้นมาแบบ โอ้ก็ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเดิน ไป นั่งริมทะเล แต่ว่าวันนี้บอกตามตรงนะว่าน้ำไม่ได้สวยเหมือนวันนั้น แต่มันก็ sunny อยู่นะวันนี้มันก็แอบ sunny ให้เราอยู่นะ ตอนนี้นะคะเที่ยง แล้วเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถกลับบ้านเรา ที่ครีโม กัน รถออกบ่าย 2:45เดินจากนี้ประมาณ15 นาทีไม่รู้ ใช่หรือเปล่า15 นาทีแหละ เดินไปเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่ตอนบ่าย 2:15แล้วกัน <gasps> ทุกคน อย่างที่บอกนะคะว่าเดินไปต้องดูให้ดี น้องเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะกัน ริมชายหาดแหละ ตอนนี้อยากกินอาหารทะเลมาก คือวันนั้นฉลองวันปีใหม่กินอาหารทะเลเต็มที่ แล้วกุ้ง เดี๋ยวจะแนบรูปให้ทุกคนดูทางนี้ แนบรูปไว้ กุ้งตัวใหญ่เท่าฝาบ้าน เกิดมา 23 ปี ไม่เคยเจอ อุ๊ยมีผู้ชายแซว ผู้ชายแซวอ่ะ ตายละ เออ พี่จ๊ะ คุณพี่โตขึ้นมาละ อุ้ย โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้ามาทะเลก็คืออันนี้นะ บอกตามตรง โอ๊ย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  โอ๊ยบ๊ายบาย แต่ก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะปักหลักอยู่ที่นี้เนาะ นั่งพัก นั่งกิน นั่งอะไร สวย หมายถึงตัวเองสวย ถึงแล้วค่ะ ชายหาดของเรา โอ้โห ลม ปิวอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรปิวนะ ตัวเองนั่นแหละปิว คุณพี่มานี่ค่ะ คุณ โอ้ my god โอเค อย่าให้เขารู้ว่าเราไปถ่ายเขา แต่เขารู้แล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมานั่งแถวนี้กันค่ะทุกคนก็คือ มีที่จอดรถอยู่ข้างบน แต่เราจะมานั่งแอบแอบชมวิวเก๋ๆกันตรงนี้นะคะ ก็คือตอนแรกกะว่าจะนั่งตรงนั้น แต่ มีคู่รักเขาจีบกันอยู่ก็เลยแบบไม่เอาเป็น กว้างกลางขวางพอ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมานั่งริมทะเลกันจริงๆเลย ก็อยากนั่งอยู่ร้านค้าตรงนี้ จะบอกว่า ฝรั่งเศสตอนใต้เนี่ยสวยมาก ยิ่งถ้า คิดนะว่าถ้ามาหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย ผมเข้าปากมันจะเลิศกว่านี้จริงๆ เดินต้องระวัง น้องเยอะมาก เดี๋ยวนั่งนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เลิศๆเก๋ๆ แบบเอ้ยต้องนั้นดีกว่า Quiet time นะคะ เป็น Quiet time
I got that summertime, summertime sadness.
อ่ะ ลมแรงมาก เอาเท้ายันหน่อย ที่นี่ก็คือสวยจริงๆค่ะทุกคนแบบ มัน เป็นสวรรค์ของการพักผ่อนจริงถ้ามาที่เนี่ย ทะเล แบบคริสตัลเลยนะสีน้ำสีอะไร นี่ขนาดหน้าหนาวอ่ะคนยังมากันเยอะขนาดเนี้ยมาเที่ยวมาพักผ่อนจริงแล้วคือของทุกอย่างครบครันโรงแรมหรูหราแบบ เลิศแต่ก็แพงอะเนาะ โอเคเดี๋ยวจะมา บอกวิธีการเดินทางนะคะจาก ที่ฟอยเดินทางมาเนาะฟอยเนี่ยพักอยู่ที่ครีโม เป็นหมู่บ้านไม่ไกลจาก St. Tropez มากนะคะประมาณ10โลอะไรเงี้ยแล้วฟอยอ่ะก็คือขึ้นรถบัสสาธารณะ เบอร์877มาลงที่นี่เลยซึ่ง จะลงตรงนู่นแล้วเดี๋ยวเราก็เดินนะคะทุกคนใช้วิธีการเดินเท้าเข้ามาในเมืองแล้วก็เดินมาจนชายหาดนี้จนสุดนี่แหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกลับจากตรงนั้นไปหมู่บ้านกรีโมที่เดิมค่ะซึ่ง ค่ารถ 2.5 ยูโรเองนะคะ ไม่แพงแล้วคือ คนขับแบบอัธยาศัยดีคนที่อัธยาศัยดีแบบ เจอคนเอเชียแค่1คน <laughs> แล้วก็ฟอย2คนใน St. Tropez ในวันนี้ เฮ้ยอยู่ดีก็มีเสียงอะไรอ่ะ
Dancing in the dark in the pale moonlight.
หลังจากที่เราไปนั่งพักแอบแอกันมานะคะ เราก็ จะเดินไปชมในเมืองต่อค่ะ แต่ว่า ก็คือถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วแหละ ก็คงจะซึมซับบรรยากาศเอานะคะ
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know,
ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อขนมขึ้นชื่อของที่นี่กันนะคะ ว้าว ไม่ได้ใช้ไมค์แล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ชาร์จแบตแล้วขี้เกียจเสียบแบต
I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go,
แงโบสถ์ปิดอ่ะวันเนี้ย
Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above.
เราเดินออกมาตรง จุดแรกที่เรามาแล้วนะคะ ก็คือสวนเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อขนมแล้วก็เดี๋ยวเดินกลับกันละค่ะ
โอเค ถามหน่อย ซื้อขนมมาแล้วนะคะ แล้วก็คือแบบ ถ่ายไม่ทันเพราะทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก คือขนมก้อนเนี้ยใหญ่อยู่นะ 9.9 นะคะ เฮ้ยร้านพิซซ่าเราจะไปกินพิซซ่า ไม่ เรามีขนม เลิศอะ เดี๋ยวเราจะแนบรูปให้ดูนะคะ ว่าขนมของเรา เป็นอย่างไร เอาจริงปะ วันนั้นมา แล้วกินพิซซ่า แล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยววันนี้จะมากินพิซซ่า เพราะอร่อย แป้งกรอบ เลิศเก๋ แต่ ร้านปิดวันนี้ เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรมีขนมละ คือที่นี่มีที่จอดรถเยอะมากนะคะ เราเลือกได้เลยแล้วก็เกือบเต็มทุกวัน อร่อย มาก อร่อยมาก อร่อยจริง โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ทริปที่ฟอยมาเที่ยว St. Tropez คนเดียว รู้สึกว่ามันเลิศ เขาเรียกว่าไงสวยชอบนะคะ ก็แดดก็มีออกมาให้เห็นบ้างบางช่วงจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะว่าลมแรงมาก และนี่ค่ะฟอยอยู่ที่ที่จอดเรือนะคะ แล้วเดี๋ยวฟอยจะเดินไปขึ้นรถบัสเพื่อกลับกรีโมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมากค่ะ และใน EP ต่อไปฟอยจะไปไหน เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ ยังไม่จบคลิป พอดีว่ามายืนรอรถบัสอยู่นะคะ คนขับยังไม่มาแล้วเพราะรถเราจะออกตอนบ่าย 2:45 นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่แบบว่ายังติดตามกันเนาะ เดี๋ยวก็จะทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดู หมายถึงว่าจะพยายามนะคะ ก็วันนี้มาเที่ยว St. Tropez มันเหมาะสำหรับคนที่มีรถมากกว่า แต่ถ้าใครไม่มีรถแล้วอยากขึ้นบัสก็ได้ ก็เลิศค่ะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากมาช่วงซัมเมอร์นะคะ ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ตัดจบแล้ว บ๊ายบาย
ใน EP ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความหนาวกันที่ประเทศเยอรมันค่ะ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปที่ไอเซแล้วก็เมืองกามิชพาทินเคียเชนนะคะ ซึ่งก็จะกลับมาในแถบเยอรมันแล้วเนาะ ซึ่งเป็นช่วงที่หิมะตกหนักมาก หิมะกำลังดีนะคะ เดือนมกราเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหน